สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปสู่แคว้นกุรุ ประทับอยู่ที่ถุลลโกฏฐิตนิคมนั้น มีชาวบ้านจำนวนมาก พากันไปเฝ้าพระบรมศาสดา ชายหนุ่มชื่อรัฏฐปาละ บุตรของเศรษฐีหัวหน้าหมู่บ้านผู้มีชื่อเดียวกันก็ไปด้วย พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดชาวบ้านเหล่านั้นให้เกิดความเลื่อมใสทั่วกัน ครั้นจบพระธรรมเทศนา รัฏฐปาละเกิดศรัทธาเลื่อมใสอย่างแรงกล้า เมื่อกลับถึงบ้าน รัฏฐปาละเข้าไปขออนุญาตบวช แต่ถูกปฏิเสธทำให้เสียใจจนไม่ยอมกินอาหาร และพูดกับพ่อแม่ว่า ถ้าบวชไม่ได้ข้ายอมตายดีกว่า บิดามารดาเห็นลูกจริงจังถึงขั้นนี้ ก็ยอมอนุญาตให้บวช พระรัฏฐปาละได้ติดตามพระบรมศาสดาไปยังเมืองสาวัตถี และตั้งใจเจริญวิปัสสนาอย่างไม่ประมาท ไม่นานท่านก็บรรลุพระอรหัตผล สิ้นกิเลสทั้งปวง หลังจากนั้นท่านขออนุญาตกลับไปยังบ้านเกิด ไปพักอยู่ที่สวนมิคจิรวัน พระราชอุทยานของพระเจ้าโกรพยะ รุ่งเช้าท่านออกบิณฑบาตในหมู่บ้าน เดินมาถึงเรือนบิดามารดา บิดามารดาดีใจ จึงนิมนต์ให้ไปฉันในบ้าน จึงขอนิมนต์ในวันรุ่งขึ้น ท่านก็รับไว้ เช้าวันถัดมา พระรัฏฐปาละเข้าไปฉันที่บ้าน บิดามารดาถวายอาหารอย่างดี พร้อมทั้งขอให้ท่านลาสิกขา เพื่อกลับมาเป็นทายาทสืบสกุล ท่านปฏิเสธอย่างสงบ ไม่แสดงความอาลัยในทรัพย์ใดๆ เมื่อฉันเสร็จท่านกล่าวอนุโมทนา แล้วกลับไปยังสวนมิคจิรวันตามเดิม วันหนึ่ง พระเจ้าโกรพยะเสด็จประพาสราชอุทยาน ทอดพระเนตรเห็นพระรัฏฐปาละเถระก็จำได้ทันที เพราะรู้จักทั้งตัวท่านและตระกูลมาตั้งแต่ก่อน ทรงเสด็จเข้าไปสนทนา ประทับนั่งในที่ควร แล้วตรัสถามว่า พระคุณเจ้า คนบางพวกออกบวชเพราะประสบความเสื่อมสี่อย่าง คือ 1. แก่ชรา 2. เจ็บป่วย 3. หมดทรัพย์ 4. ขาดญาติพี่น้อง แต่ท่านไม่ได้มีความเสื่อมเช่นนั้นเลย ท่านออกบวชเพราะเหตุใด ข้าแต่พระมหาบพิตร อาตมาออกบวชเพราะได้ฟังธรรมุตเทศสี่ประการจากพระบรมศาสดาคือ สัตว์โลกถูกชรานำไปไม่ยั่งยืน สัตว์โลกไม่มีที่ต้านทาน ไม่เป็นอิสระเฉพาะตน สัตว์โลกไม่มีอะไรเป็นของตน เขาต้องละสิ่งทั้งปวงไป สัตว์โลกพร่องไม่มีอิ่ม เป็นทาสแห่งตัณหา เมื่อพระเจ้าโกรพยะได้ฟังธรรมจากพระรัฐปาละก็เกิดความเลื่อมใส ตรัสสรรเสริญว่าเป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ แล้วทรงอนุโมทนาก่อนเสด็จกลับสู่พระราชนิเวศ พระรัฐปาละถือเป็นพุทธสาวกผู้บวชด้วยศรัทธาอันแรงกล้า พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่านให้เป็นเอตทัคคะผู้เลิศแห่งภิกษุทั้งหลายในด้านผู้บวชด้วยศรัทธา ท่านได้ทำงานเพื่อพระศาสนาตลอดช่วงอายุสังขาร และเมื่อถึงเวลาสมควร ก็ได้ดับขันธปรินิพพานอย่างสงบ